สวัสดีครับ เรามาเข้ากลุ่ม Line Open Chat กัน Open Chat ก็เป็นกลุ่ม Line แบบอีกแบบหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปที่ Line ธรรมดาของเรานะครับ เราเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นให้เรามาที่รูปบ้านตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าใครมี Open Chat มันก็จะมีอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็มาเพิ่มนะครับ เราลองกดที่เพิ่มนะครับ อันนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกหาได้นะครับเป็นเครื่อง Android ก็ลักษณะคล้ายกันนี้นะครับ ดูเพิ่ม อันนี้ผมโชว์อยู่แล้วนะครับ การเข้ากลุ่ม Line Open Chat นะครับ บางครั้งมีกลุ่ม Line ทีมงานอย่างผมเนี่ย กลุ่มทีมงานเขาก็จะเชิญเข้า Open Chat นะครับ โดยการส่งลิงก์มาให้เราเข้า หรือว่าส่ง QR Code มาให้เราเข้า แต่ทีนี้เราอยากจะไปเข้ากลุ่มที่เราสนใจ เราก็สามารถที่จะค้นหาได้นะครับ เรา ไปที่ Open Chat เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนี่นะครับเขาเขียนตัวเทาๆว่าค้นหา Open Chat อันนี้นะครับเราสามารถจะค้นหากลุ่มที่เราสนใจได้เลย สมมุติว่าผมสนใจกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ เราก็พิมพ์คำว่าท่องเที่ยวไปนะครับ อันนี้ก็เป็น keyword อย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดค้นหาตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คำว่าท่องเที่ยวของเราอ่ะมันก็จะมีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะไล่หานะครับ
กลุ่ม Open Chat สามารถบรรจุคนได้ถึง 5,000 คนนะครับ แต่ผมเห็นมีบางกลุ่มเป็นหมื่นคนนะครับ ผมไม่ทราบว่าเขาจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่า
นี่นะครับเราสามารถที่จะเลือกเข้าได้ หรือเรา เนี่ยนะครับ เราจะมีหัวข้อที่เราสนใจนะครับ ใครเป็นทาสแมวเราก็เข้าเรียนะครับ แมว หรือว่าเป็นหมวดหมู่นะครับ สมมุติว่าเราสนใจท่องเที่ยวเราก็กดไปได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะมาค้นหาตรงช่องค้นหาตรงนี้นะครับ หรือมาที่หัวข้อที่เราสนใจ หรือว่ามาเข้าที่หมวดหมู่นะครับ คลิปนี้เป็นวิธีที่เราอยากจะไปเข้ากลุ่ม Open Chat นะครับ กลุ่ม Open Chat ต่างจากกลุ่มธรรมดาคือเราสามารถจะเปลี่ยนรูปได้ เราสามารถที่ใช้นามแฝงเข้าไปได้ โดยที่เขาไม่รู้จักว่าเราเป็นใครนะครับ ไม่เหมือนกับไลน์ธรรมดา เราเข้าไลน์กลุ่มธรรมดาเป็นรูปโปรไฟล์ของไลน์เราเลยนะครับ บางทีเราก็อยากจะแอบแฝงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใช้รูปการ์ตูนเป็นรูปโปรไฟล์ได้นะครับ ซึ่งกลุ่ม Line Open Chat บางกลุ่มเขาก็ต้องมีการขออนุญาตก่อนถึงจะเข้าไปได้นะครับ
เรามาดูวิธีขอเข้ากลุ่ม Open Chat กันนะครับ
สมมุติว่าผมเจอกลุ่มที่ผมสนใจแล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มานี่นะครับ เรามาเข้าด้วยโปรไฟล์ใหม่นะครับเป็นนามแฝงของเรานะครับเราแอบแฝงตัวเข้าไปนะครับทีนี้เขาก็จะมีกลุ่มย่อยอีกนะครับเราขอเข้าไปกลุ่มใหญ่เลย นะครับอันนี้นะครับก็คือ Open Chat เขาสามารถที่จะตั้งกลุ่มย่อยได้ด้วยนะครับ สร้างกลุ่มใหญ่แล้วก็มามีย่อยๆนะครับเราเข้ากลุ่มใหญ่เลย นะครับ นั้นเราก็สร้างนามแฝงให้หมดเลยนะครับ เราไม่เข้าด้วยรูปโปรไฟล์ของเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเขารู้จัก เราสามารถที่จะเข้าเป็นรูปการ์ตูน ก็ได้นะครับ ผมขอเข้าด้วยรูปจริงแล้วกันนะครับ แล้วเรามากดเข้าร่วมตรงนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าชื่อนี้มันซ้ำกับคนอื่นใช่ไหมครับโปรดใช้ชื่ออื่น เราก็แค่เปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ789นะครับแล้วก็เข้าร่วมใหม่นะครับ ตอนนี้ แสดงว่าเขาเป็นกลุ่มเปิดนะครับเราสามารถที่จะเข้าร่วมโดยที่เขาไม่ได้ถามคำถามเขาอนุมัติให้เราอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้เป็นการเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ได้โดยง่ายๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเราเข้าไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะย้อนดูข้อความในอดีตได้เลยนะครับก่อนที่เราเข้าแต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มไลน์ธรรมดาเรา ดูได้ตั้งแต่ข้อความในปัจจุบันที่เราเข้าไปแล้วนะครับ
กลุ่มไลน์ธรรมดาเราสามารถที่จะโน้ตได้นะครับแต่ว่ากลุ่ม Open Chat มันขึ้นอยู่กับว่าแอดมินหรือเจ้าของกลุ่มเขาตั้งว่าให้คนนอกโพสต์ได้หรือเปล่าให้สมาชิกโพสต์ได้หรือเปล่า
ถ้าเป็นกลุ่มไลน์ธรรมดาเราสามารถที่จะไป add จิ้มหน้าโปรไฟล์เพื่อนแล้วเราก็ add คนในกลุ่มมาเป็นเพื่อนส่วนตัวได้เลยนะครับ แต่ Open Chat เราไม่สามารถทำได้นะครับเราไม่สามารถไป add โปรไฟล์เขามาเป็นเพื่อนส่วนตัวได้นะครับดังนั้นเราสามารถที่จะพูดคุยกันในกลุ่มได้เท่านั้นเราไม่สามารถที่ add เขามาเป็นส่วนตัวได้นะครับ
อีกอย่างหนึ่งกลุ่มไลน์ธรรมดาเขาแกล้งลบกลุ่มกันได้นะครับแต่กลุ่ม Open Chat คนที่จะลบกลุ่มได้ก็คือแอดมินกลุ่มหรือว่าเจ้าของกลุ่มนั่นเอง
คลิปต่อไป เราอยากจะเป็นแอดมินเองเราจะเป็นเจ้าของกลุ่มเองเราไปตั้งกลุ่มเองกันนะครับ คลิปนี้เป็นการที่เราไปขอเข้ากลุ่มอื่นนะครับแต่ต่อไปนะครับเผื่อเราหวังผลทางธุรกิจเราสามารถที่จะเปิดกลุ่มเองเพื่อให้คน search ค้นหาเราแล้วก็มาเจอกลุ่มเรานะครับแล้วก็กลายมาเป็นตัวแทนของเรากลายมาเป็นเพื่อนของเรานะครับ คนกลุ่มเดียวกับเรามีความคิดคล้ายๆกับเราได้นะครับโดยการเราตั้งเองเลยนะครับไปดูคลิปต่อไปกันเลยนะครับ
ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ